เพราะฉะนั้นถือบอลอย่างนี้ดิเขายื่นมือเข้ามาเอายื่นมือเข้ามาเนี่ยงัดยิงดิ เอาฟาวลง ก้ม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 เออก้มเขายื่นมือมางัดยื่นมือมางัด งัดยิงเอาฟาวลง
ก็คือเทคนิคในคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสอนว่าอย่าหันหลังให้กับโซนนะครับ เพราะว่าการที่หันหลังให้กับโซนนั้นจะทำให้เราอะมองไม่เห็นเพื่อนร่วมทีมนะครับ แล้วก็จะทำให้ทีมเนี่ยเสียเปรียบในบางจังหวะที่ควรจะได้แต้ม หรือว่าบางจังหวะที่ทีมกำลังจะได้เปรียบนะครับ การหันหลังให้กับโซนนะครับจำไว้นะครับ เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ต้องหันหน้าให้กับโซนตลอดเวลาครับ ไม่ว่าระดับอาชีพหรือว่าระดับโลกนะครับ เขาก็จะหันหน้าให้กับโซนนะครับ เวลายืนอยู่ด้านนอกนะครับ รอบนอกนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับส่วน